แบบฝึกหัดท้ายบทข้อที่ เจ็ดจุดหนึ่งแปด กำหนดให้เชื้อเพลิงที่ประกอบด้วย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์โมลของมีเทน และที่เหลือเป็นอีเทน ถูกเผาไหม้อย่างสมบูรณ์ในเตาเผา กับอากาศที่มีปริมาณอากาศส่วนเกินร้อยละ ยี่สิบห้า นะคะ แต่ตัวนี้เองเนี่ยก็จะเห็นว่ามีการเขียนไว้ว่าสารหรือเชื้อเพลิงที่เข้าเนี่ยนะคะ มี fraction ของมีเทน แล้วก็อีเทนเนี่ย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งเข้ามาเนี่ยก็จะทำการเผาไหม้กับอากาศในเตาเผา หลังจากเผาไหม้เสร็จปรากฏว่าก๊าซที่ออกจากเตาเผาเนี่ยมีอุณหภูมิ เก้าร้อย องศาเซลเซียส แล้วก๊าซตรงนี้เองเนี่ยก็เข้าสู่ตัวเครื่องแลกเปลี่ยนความร้อนหรือ heat exchanger เพื่อนำความร้อนเนี่ยไปใช้ในกระบวนการผลิตไอน้ำทำให้แก๊สเนี่ยอุณหภูมิเนี่ยจาก เก้าร้อย องศาลดลงเหลือ สี่ร้อยห้าสิบ องศา โจทย์บอกว่าจงคำนวณหาปริมาณความร้อนในหน่วยกิโลจูล ที่ใช้ในการผลิตไอน้ำซึ่งได้จากการแก๊สร้อนเนี่ยที่ออกจากเตาเผา หากกำหนดให้ปริมาณสารป้อนเชื้อเพลิงเนี่ยเข้าเตาเผาเป็นร้อยโมล งั้นร้อยโมลตัวนี้ก็คือ basis of calculation นะคะ จากตัวนี้เองเนี่ยเราก็ต้องหาให้ได้ก่อนว่าแก๊สร้อนที่ออกจากเตาเผาเนี่ยประกอบด้วยอะไรบ้าง เพื่อจะได้เอามาคำนวณต่อได้นะคะ แต่ตรงนี้เองเนี่ยเราก็พบว่าถ้าเราให้เชื้อเพลิงเนี่ยเข้ามาที่ร้อยโมล มันจะประกอบด้วยมีเทน เก้าสิบห้า โมล แล้วก็อีเทนอีก ห้า โมล เมื่อเราเอามาทำการดุลโมลนะคะ ในสมการเคมีการเผาไหม้แบบสมบูรณ์ ก็จะทำให้เราสามารถหาโมลของน้ำคาร์บอนไดออกไซด์ที่เกิดขึ้นจาก สอง ปฏิกิริยา รวมถึงหาโมลของออกซิเจน ที่ต้องใช้ในปฏิกิริยาได้ จากทั้งหมดนะคะก็จะทำให้เราสามารถหาปริมาณออกซิเจนที่จะต้องใช้ในกระบวนการทั้งปฏิกิริยา สอง ปฏิกิริยา และแน่นอนค่ะ ในกรณีนี้เขาบอกว่าต้องการให้อากาศเนี่ยใส่เข้าไป excess ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นเนี่ยอากาศทั้งหมดเนี่ยก็จะต้องเป็น หนึ่งจุดสองห้า นะคะ คูณด้วยปริมาณออกซิเจนที่ใช้ อากาศทั้งหมดที่เข้าไปตรงนี้เองจะทำให้เราสามารถหาได้ว่ามีปริมาณไนโตรเจนขาเข้าเท่าไหร่ ส่วนในเมื่อมันมีปริมาณ excess เนี่ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ดังนั้นขาออกจะต้องเหลือออกซิเจนอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ทั้งหมดที่เขียนมาจึงทำให้เรารู้ว่าจากเตาเผาเนี่ยมีเทนและอีเทนถูกใช้หมด ส่วน Product ที่เกิดขึ้นได้แก่คาร์บอนไดออกไซด์และน้ำ ออกซิเจนคือปริมาณที่เหลือ ไนโตรเจนคือปริมาณที่เข้าเท่ากับออกนะคะ ก็จะมีปริมาณโมลตามที่เขียนไว้ตรงนี้ จากตรงนี้ทั้งหมดเองค่ะทำให้เรารู้ว่าปริมาณมวลตัวนี้แก๊สที่ร้อนเนี่ยกับปริมาณมวลแก๊สร้อนที่ขาออกเนี่ยมันต้องมีปริมาณเท่ากันเพราะ heat exchanger ไม่ได้เกิดปฏิกิริยา เพียงแต่ว่าแก๊สที่เข้าเนี่ยอุณหภูมิ เก้าร้อย แต่ขาออกจะกลายเป็น ร้อยห้าสิบ นะคะ ก็จะทำให้เราสามารถที่จะคำนวณหา enthalpy ได้ จริงๆ เราไม่ต้องคำนวณเพราะว่าแก๊สตรงนี้ทั้งหมดแล้วเนี่ย ไนโตรเจน ออกซิเจน คาร์บอนไดออกไซด์ แล้วก็น้ำเนี่ย เราสามารถหาค่า enthalpy ได้จากตาราง บี แปด นะคะ ทั้งหมดตรงนี้ก็เอามาเขียนในตารางเรียบร้อยแล้ว ทำให้เรารู้ว่า enthalpy เข้าก่อนเข้า heat exchanger กับ enthalpy ที่ออกจาก heat exchanger ของแก๊สเนี่ยมีค่าเท่าไหร่ และตอนนี้เราก็รู้โมลแล้วว่าโมลที่เข้ากับออกต้องมีปริมาณเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจึงรู้ทันทีว่าความร้อนที่มันหายไปนะคะ จากความร้อนที่เข้า เก้าร้อย องศาเซลเซียสเนี่ยลดลงเหลือ สี่ร้อยห้าสิบ องศาเนี่ย Q ตัวนั้นก็คือเท่ากับ summation N out H out ลบ N in H in เช็คหน่วยให้ดีนะคะ สุดท้าย Q จะต้องติดลบ สาเหตุที่ติดลบเพราะว่าความร้อนขาออกเนี่ยมันน้อยกว่าความร้อนขาเข้า เพราะฉะนั้น Q เนี่ยต้องมีการระบายออก ซึ่งการระบายออกนั้น Q ที่ออกจากความร้อนของแก๊สร้อนเนี่ยก็คือถูกป้อนให้กับไอน้ำนั่นเองนะคะ อ่ะ คราวนี้ เพราะฉะนั้นคำถามข้อแรกเนี่ยที่เขาถามว่าจงหาปริมาณความร้อนที่ใช้ในการผลิตไอน้ำ พูดง่ายๆปริมาณนั้นก็คือปริมาณความร้อนที่ลดลงของแก๊สร้อนเนี่ยจาก เก้าร้อย เหลือ สี่ร้อยห้าสิบ ก็ได้คำตอบค่ะ ข้อสอง บอกว่าหากต้องการผลิตไอน้ำอิ่มตัวที่ ห้าสิบ บาร์ จากน้ำ waste water heat boiler ที่อุณหภูมิ สี่สิบ องศา หมายความว่ามีน้ำอุณหภูมิ สี่สิบ องศาเข้ามานะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ย เอ่อ ที่เข้ามาตรงนี้ไม่ใช่ sat vapor นะ ต้องเป็น sat liquid นะคะ สี่สิบ องศาเนาะ อ่ะ ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยเขาต้องการผลิตไอน้ำที่เป็น sat steam ที่ ห้าสิบ บาร์ อันนี้คือสิ่งที่โจทย์บอก เขาถามว่าเมื่อใช้เชื้อเพลิง ร้อย โมล ก็คือตามที่เราเบสิสไว้เมื่อสักกี้นี้นะคะ จะสามารถผลิตไอน้ำได้ในหน่วยกิโลกรัมเนี่ยเท่าไหร่ โดยกำหนดให้ความร้อนจากแก๊สร้อนทั้งหมดถูกใช้ในการเปลี่ยนน้ำเป็นไอน้ำ เมื่อสักครู่ Q ที่ใช้ในการระบายความร้อนให้กับน้ำเพื่อกลายเป็นไอน้ำเนี่ยเราหาได้จากข้อหนึ่งแล้ว เพราะฉะนั้น Q ตัวนั้นเองเนี่ยนะคะ เราก็จะสามารถหาได้ว่า Q ที่เข้ามาเนี่ยนะ มันก็จะมีค่าเท่ากับ M ก็คือ mass ของน้ำที่เข้า คูณกับ delta H delta H ในที่นี้ก็คือ enthalpy ที่แตกต่างระหว่างน้ำอิ่มตัวก็คือตัวนี้คือ sat liquid นะคะ ที่สามารถหาในตาราง บี ห้า แล้วก็น้ำไอน้ำอิ่มตัวยิ่งยวดที่ ห้าสิบ บาร์ ซึ่งหาได้จากตาราง บี หก ก็เอามาลบกัน สุดท้าย M คูณ delta H ก็เท่ากับ Q M ก็จะสามารถหาได้ว่ามวลของไอน้ำมีค่าเท่ากับ แปดจุดศูนย์เจ็ดสี่ กิโลกรัมของไอน้ำค่ะ คำถามข้อที่ สาม คือ หากต้องการผลิตไอน้ำด้วยอัตรา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ กิโลกรัมต่อชั่วโมง จะต้องใช้เชื้อเพลิงในอัตราเท่าใด จากคำถามข้อที่ สอง เมื่อกี้นี้ เรารู้ว่า แปดจุดศูนย์เจ็ดสี่ กิโลกรัมของไอน้ำเนี่ยนะคะ มันจะต้องใช้เชื้อเพลิงเนี่ย หนึ่งร้อย โมล เพราะฉะนั้นคือถ้าเราต้องการได้ไอน้ำ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ กิโลกรัมต่อชั่วโมง เราก็ใช้ conversion ที่เป็นตัว fraction เปรียบเทียบระหว่าง ศูนย์จุดแปดเจ็ดสี่ กิโลกรัมของไอน้ำ ที่จะทำให้ได้ หนึ่งร้อย โมลของ fuel หรือเชื้อเพลิงนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ย แล้วเราก็เปลี่ยนหน่วยจาก per hour ให้เป็น per sec ก็จะทำให้เราสามารถหาอัตราการที่จะต้องใช้เชื้อเพลิงเนี่ย เพื่อให้ได้ไอน้ำ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ กิโลกรัมต่อชั่วโมง เท่ากับ หนึ่งจุดสี่สาม โมลของเชื้อเพลิง per sec ค่ะ